บ้านนี้สิได้ทะแยงมุมให้เราอีก
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับพบปอกันอีกคือเก่ากับทีมงานอีสานม่วนเกิ๊นครับอ่าคลิปนี้มาอัปเดตให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ
คือทำ
งานอย่าว่าบ่ไปเด้อไปอยู่เด้อเฮ็ดงานไปอยู่เด้อ สามคน สามคนหนึ่งก็บ่มันธรรมดาเด้ ใส่ มื้อนี้ก็
ยินตายเอาติ
เออ ขึ้นติด ทั้งข้างหน้าข้างหลังทั้ง ตัดเหล็กขึ้นใส่ ทางหน้านี่สิหม้องสิใส่อั่น เสื้อลาติฮะเห็นเนาะ
ครับ
ใส่เสื้อลาเนาะสิเพิ่นสิเฮ็ดอย่างงามเลยว่าซั่น สั่น เป็นผักลงมาแล้วก็มี ทางหน้าออกมาอีก เม็ด เกือบสองเมตรละเมตรแปดสิบ ครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานสามคน
เขาข้าวเลย
ติ้งแนวติ้งแนวอยู่ดิ
เขาข้าวประมาณยี่สิบห้าเมตรวะ
นะ
เขาข้าวดิน
ตัวนั้นติ
ตัวนี้เตี้ย
อืม
สามสิบพุ่นแล้ว
บ่ถึงก็เหลือหน่อยได้สามสิบ กระติกน้ำก็บ่เก็บติ ปานนี้จ้อย
เอาไว้จั่งซั่นติ
โอ้ยฝ่าวจักสิฝ่าวไปหยังเว้ย
เบิ่งไม้ย่านไม้หนีจาก
<laughs> เงืดหลาย
เดี๋ยว
ลูกพี่ไปเบิ่งใหม่
จำ
จักเดียวหลายงานบ่จักเดียวงานใดเนี่ย
เก็บขี้ปูนซะบ่
มันเลยบ่แล้วจักอัน
น้องไปตัดไม้มาเรียนตัดไม้อีกเว้ย
มันเลยบ่แล้ว
ไปเบิ่งไม้ ไปตัดไม้มาสิพาลูกน้องไปย่องไม้อีกมื้อใดบ่เบิ่งกันว่าซั่นว่า
แต่ว่าที่แน่ๆอยู่หน้าน่ะ ตัดออกแท้
เอากวนก็สิแล้วนี่ก็แม่นไปยาวจักสองมื้อก่อน
เพราะว่าเขาสิ
แม่นบ่
ลอกหวยเออ
เขาสิลอกมาอยู่แม่นบ่
ออก
อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ย มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม
ตั้งหนึ่ง
กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ทีมงานอีสานม่วนเกิ๊นเด้อครับเด้อทีมงานคุณภาพ
โอ้มันหนีกัน แทนที่สิเข้ามาสิมันได้ส่งเดียวกันปั๊บอะ
ยังไงก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆแหละครับตัวนี้ตัวนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ
โอ้ย
ดึงเขาดึงปุ๊บออก
คิดว่าโอเค
คนใส่บ่ดึงเอ็นติ
สามคน
เอามาติดเอาติ
หัวหน้าพงกับ
ว่าบ่ยากบ่ยาก
ขวัญใจอีสานม่วนเกิ๊นกับเวียงไชอีสานม่วนเกิ๊นครับผมทีมงาน
โอ้ย
ชุดนี้ชุดข้างเทิงพญายจ้อยอีสานบ่ยากอยู่ข้างล่างพุ่นครับเฮ็ดยองปูน
ไอ้ใจอีสานมาหยาก
ใจอีสานบ่ยาก บ่เอาน้ำหมู่สูงสูงบ่เอา ยุดมักอยู่ดินอยู่ดอนคือตุนว่าซั่นละว่า ซุ่มมักปีนมักป้ายได้ขึ้นรถว่าซั่นขาสั่นดื้อๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดาเด้อหาสี่ห้าเมตรหรอ
ซุ่ม ซุ่มนี่บ่ตกต่ำซุ่มนี่
ตกคือคือ
ตกสูงสิตกสูง
บ่ตายก็ข้างเลียงว่าตกสูงแม่นบ่
ซุ่มนี่บ่ตกต่ำซุ่ม
แต่พอเฮ็ดงานมาบ่ตกต่ำแม่นบ่
อืม
ขึ้นสูงตลอด
สูงตลอด
อืม นี่แหละครับผม ทีมงานอีสานม่วนเกินนะครับผมทีมงานคุณภาพ
ไปตีเงี้ยน
มีงานเข้ามาก็ติดต่อได้ครับหัวหน้าพงษ์เอาเบอร์จีเดี๋ยวเอาเบอร์ติดดักติดอัน แนบไว้ให้ทั้ง
มีซีซีอยากตีก็โทรมา
ใต้คลิป หัวหน้าพงษ์ รับงาน ใต้ขี้ดินขึ้นจนฮอดดาดฟ้าครับผม
โอ้ อย่าว่าฮอด
ได้สุอย่าง ฟ้าเฟ้อไฟ แล่นน้ำแล่นไฟได้เบิดซุ่มนี่
ผมที่เอาอยู่ที่เด่นนั่นนั่น เราว่าแลนค่อนดวดนี่
สร้างคำว่า
อ่า
เมตรละอันแล้ว
แล่นน้ำแล่นไฟได้สุอย่างซุ่มนี่ คือว่า ทุกอย่างครบจบที่เดียวครับผมทีมงานคุณภาพ <laughs> เอาสุอย่าง <laughs> เอาทะลองกาวขึ้นจนนอนดาดฟ้าติดฟ้าติด
ตั้งก็เป็นเด็กน้อยย่านคือแนว
มื้อเช้าพ่อใหญ่ตามาแล้วว่างั้น มื้อเช้าพ่อใหญ่ตามาเบิ่ง
เห็นเพิ่นนั่น เกียร์เหล็กกะย่าน
พ่อใหญ่สร้าง
สาไฟมันเป็นไฟอันนี้เนาะไฟบ้านเฮามันบ่นั่นเด้อไฟกระแสสลับซื่อ
ครับผมทีมงาน อีสานม่วนเกิน มีหยังก็สิมาถ่าย อัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เก็บของแล้ว แดดร่มลมตกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เฮ็ดงานคักอยู่ดีเราพักกินข้าวว่ามัน แล่นสุยเอาดิ ครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆให้ทีมงานอีสานม่วนเกินด้วยครับเด้อทีมงานคุณภาพครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ